แสงดีไหมกลางวัน
ดี
ดีแล้วเนาะ <coughs> เสียงอะไรพัดลมเหรอ
อืม
อืมเขาลง
ก็ทำฉาก
อ๋อ ฮัลโหล อืม
เยอะเยียมาก
อืม รถคงยังไม่ติดเนาะ
ยัง ดื่มน้ำมันไม่มันไม่พักดื่มน้ำเหรอ
อ๋อ
พักพักกินแล้วด้วย
เออ
กิน
แต่ก็ ห้องแอร์ได้มั้ง
เสียงมันแห้งอะแต่ว่า
อ๋อ
ใช่
ไง
<coughs>
เดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็ดีขึ้น
เมื่อกี้มาเก้าอี้ยังวางอยู่ไหม หรือไปไหนอยู่แล้ววางอยู่
ตอนตอนเรามา
วางอยู่มั้ง
วางอยู่แล้วพอพี่ออกไปกินข้าวกลับมาก็ตรงนี้
อ๋อ เออเก็บแล้ว
เออเก็บเลย
นี่ว่าเอ๊ะตอนมา ไปกินข้าวไหนกัน
หน้าปากซอย
อ๋อ
อะไรนะเขาสวนกวาง
ไก่ย่างเขาสวนกวาง
เอ้าแถวนี้มีด้วยเหรอ
เออ
มีมี
อ๋อเหรออร่อยไหม
คุณเดินไปก็เจอ ก็โอเคนะ
โอ้ยซอยข้างหน้าเลย
เนี่ยออกไปก็ตรงเซเว่นใช่ไหมก็ถัดไปหน่อย
เข้ามาอีกนิดนึง
ข้ามสะพานก็ขวามือ
อ๋ออยู่ในซอยนี้อ๋อ
อยู่ในซอยนี้
เออ
ไม่ใช่ปากซอย
ไม่ต้องไม่ต้องออกข้างนอก
อะไรใกล้นาทิพวรรณใช่ไหม
อันนั้นที่เมื่อวันเลยไปนู่นร้อยซอยก่อนร้อยหนึ่ง
เก้าเก้า
นู่น ขี้เกียจวนรถกลับ
อืมใช่
เห็นเนสบอกสองชั่วโมงเองไงก็เลยว่าก็ไปนู่นมัน
อืม
ติด
อร่อยไหม
ก็ได้นะ
ก็ได้
ก็พอได้แล้ว
พรุ่งนี้สองโมง
เปลี่ยนสีเล็บแล้วเหรอ ควรเปลี่ยน <laughs> ยับมากเลยอ่ะอืม
เออวันนั้นมันเห็นมันหายไปนิ้วนึงเหรอ
อืม
ที่เพื่อนลงอ่ะ
ใช่
ทำไมกัดเร็วหายเหรอ
เครียด
เครียดเลยกัน
เครียดเลยกะ เพิ่งทำที่ฟิวเจอร์เมื่อวาน สวยไหม สีเทาหรือเปล่า
สีเนี่ยนะสีสี
สีเทา
เทาเทาเทาเข้ม
ไม่ใช่เทาธรรมดาเทา บี เอ็ม เห็นรถ บี เอ็ม โชว์ในห้าง
อ๋อสีเทาบีเอ็มเออ
ชอบสวยดีก็เลย เออเอานี้ดีกว่า
ก็มีแบบ
เทาบีเอ็มด้วยล่ะเทาบีเอ็มด้วยล่ะ
โอบีเอ็ม
ไม่ใช่เทาธรรมดา
ธรรมดาด้วย
สีอะไรอ่ะสีเทาบีเอ็ม
เทาบี เอ็ม
เทาไหนวะ
ไม่บอกสีเทากับขาวนี้ไม่ใช่
เทาไหนวะเทาบีเอ็มไม่ใช่เทานี้
เออ อ่ะ
สีเทาเหรอเปล่าเทา บี เอ็ม
เดี๋ยว
ไม่เทา บี เอ็ม มันสวยมันจะเป็นเงาเงาอ่ะ
เออ
เป็นเมทัลลิกไงเออ
ใช่ไหม
เออ
เออ ไปเวอร์
แล้วเขาแล้วเขาเข้าใจไหม ตอนทำอ่ะพี่คะเทาบีเอ็มอย่างเงี้ย
ไม่ไม่บอกเขาเขาคงด่าเทาไหนวะเขาเขาให้หาสีมาเลือกไง
เขาก็คิดว่าเป็นเทรนด์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเขางง
ชื่อสี
เขา ชื่อสีใหม่
ชื่อสีอะไรเทาบีเอ็มค่ะ
นี่เขาตัดทรงแบบเหลี่ยม ปกติจะเป็นมน อันนี้เหลี่ยมเลยอะ พรุ่งนี้เจอกันวันวันสีแดงนะคะ
วันสีแดง
ค่ะ อาทิตย์พอดีด้วย
โอ้
ไม่ได้ไม่ค่อยได้ใส่สีแดงเวลา เออพรุ่งนี้วันอาทิตย์พอดีด้วย
ก็เห็นงานทูก็แดงตลอดอะ
อืมใช่ต้องให้เกียรติเขา
ตอนนี้ก็แดงแล้วตอนนี้
ตอนไหน
ไม่ตอนคู่วันนั้นก็แดง
อืมใช่อ่ะ
พรุ่งนี้ก็แดง
คู่ไหนวะตอนไหน
แล้วก็ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้
วันที่แถลงข่าวแล้วเทนนี่ก็แดง
แล้วชุดแดงไม่ค่อยมีนะเดี๋ยวนี้ต้องซื้อเก็บไว้อะเพราะว่า
อ๋อไองาน The Price is Right ก็แดง
งานทูต้องใส่สีแดง
เออ
วันนั้นอะ
เออ
เออใช่
เออ
ใช่
วันนั้นก็แดง เอาสีตัดมามีแล้วนี่
คิดก่อน
ปากเขียวเสื้อแดงชุดแดง
ออกเขียว นี่มือวิดีโอปะ มืออาชีพเพิ่งสองคนนี่ ยืนตรงเลย เออสองคนนี้มาเจอกัน
ก็เลยก็ต้องเข้าที่ท่านี้
เออ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คลิปแนวตั้งไงอันนี้คลิปแนวนอน
อืม
อืม
เออ
อันนี้สด
อันนี้สดเหรอ
อ๋อก็
ไลฟ์เหรอ
มีคนดูไหม
มีอยู่
สองคน ป้า สี่คน
อ๋อไม่เพื่อนเขาชอบเพื่อนทุ่งนางก็มีชอบ
เอาเหรอ
เออเขาอยากมาหา
เอามาเร็ว
อยู่สุราษฎร์
โอ้โห
เอามาดูละครเวทีเร็ว
โอ้
มีเวลาอยู่
ช่วงวันเกิดอยู่มันไม่มา
อ๋อ วันเกิดไง
ทุ่งนางด้วย
ให้แก้ตัววันสุดปีหน้าก็ได้
อะไรอะไรอะไรปีหน้าอ๋อ
ปีใหม่
ปีใหม่
ศูนย์
สุนไง
อ๋อ
งง
กระสุน สุนทรี ที่เขาทำอ๋อเขาทำช้าง ไป กินข้าวไปหาสลัดกินดีกว่า เอาไงดีอ่ะวันนี้เนี่ยว่าจะพักออกกำลังกาย เขาออกมาทางอาทิตย์แล้ว
หนูก็พักเถอะ
หรือจะออกดี
เนาะ
พรุ่งนี้ได้ออกปะล่ะ
อืม
พรุ่งนี้เช้าก็ได้ออกนี่
ออกพรุ่งนี้เช้าก็ได้
อืม
อืม
วันนี้มันเหนื่อยแล้วด้วย
เดี๋ยวกล้ามเนื้อมันจะไอ้นี่ไป
เออ
พักดีกว่าเพราะปวดหลังเอาแหละ
พักบ้าง อืมอืมอย่าหักโหม
อืม
เมื่อวานก็ ออก
มันสี่วันติด
เมื่อวานน่ะ
พฤหัสศุกร์
<coughs> ปกติในเรียนเก้าโมงเนี่ยจะไม่มีเวลาออก
อ๋อ
แต่พรุ่งนี้ฮัลโหล มันอยู่ตรงเนี้ย
เสียงมันไม่พุ่ง
แล้วเนี่ยเมื่อวานไปลองชุดอะ โคตรโง่เลยอะ
ทำไม
มันเป็นชุดไอ้ซิปรูดเป็นคอเต่าใช่ไหมหนีบหนัง
อ๋อ
เนี่ยแหละเหนียงออก
ร้องดังก็ไม่ได้อายพนักงานเขา ตอนแรกนึกว่ามีเลือดออกเลือดออกซิบซิบเฉยเลยอะ
อ๋อ
อืมโดนเชือด
เออ
เห็นไหมนิดนึงแดงๆนิดเดียว
แดงแดงมันแดงสุดเลย
บอกแล้วให้ผ่าตัดกระเดื่องออก
เดี๋ยว รีบไงคนต่อห้องรอเยอะพูด
เออแล้วเมื่อวานเรียนทำไมนะ เลื่อนเวลาเรียน
ใช่ค่ะ สิบเอ็ดโมง
ยังไม่กลับ
ยังไม่กลับ นี่
อะไร
ทรงผมก็เหมือนกัน เออ ชื่ออะไรบ้างนะ
ชื่อมุกกับปาย
มุกกับปาย
ใช่
ของ
เดี๋ยวก็ดูแลพี่เนสนี่แหละ
ดีมาก มุกกับปาย
เด็กกันนี้ดีกว่า
เออ
อืม
ฝึกงาน
แก่แล้ว
เนี่ย
เด็กฝึกงาน
ฝึกงานใช่ไหม
อืม เอออาจจะเท่ากันหรือเป็นพี่แต่ด้วยความที่เรา
แก่แล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คนค่ะ
ฝึกงานไปค่ะ
เขาให้เกียรติ
อ๋อ
ไปค่ะ
ไป ไปนวดดีกว่า
อืมพักผ่อน
ไปนวด
อืม
คลายเส้น
อืม โหตึงเอวมากเลยอ่ะ ปวดปะ คนแก่ โอ้โหนี่แดดโอ้โห กี่โมงเนี่ย จะห้าโมงแล้ว
จะห้าโมง
เหมือนไม่เคยมีแดดอ๋อมันไม่เออใช่มันฝนตกมาหลายวัน
ดีแล้วดีแดดอ่ะ
ก็ดีแล้ว
มี
ดีกว่า น้ำท่วม ไม่ยืนฝั่งโน้นสิเนาะ อืม แดดอย่างแรงแดด
พรุ่งนี้เจอกันนะจ๊ะ สู้นะคะคนโหวตพรุ่งนี้มารับกำลังใจ ฮัลโหล
ลืมให้ฟังเสียงนิก
เออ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 เดี๋ยวกัน
แป๊บนึง
มีคนฝาก
มีคนฝากมาให้พี่ก็เก็บอยู่
ฝากอะไรอ่ะ พอนะคะ
พอแล้วค่ะ
ไม่